ยินดีต้อนรับสู่เนื้อหาแนวข้อสอบสัญชาติเกาหลีค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เนื้อหาข้อที่ สองร้อยสี่สิบเก้า 월급과 같이 개인에게 소득이 생기면 국가에 내는 세금은 무엇입니까? 드 소득세입니다. พอยในโจยนั้นจะใส่วงเล็บไว้ จำแค่พอยค่ะ ไม่ต้องจำทั้งโจทย์นะคะ สองร้อยสี่สิบเก้า บุคคลทั่วไปต้องจ่ายภาษีอะไรให้รัฐบาล เมื่อมีรายได้ เช่น เงินเดือน ตอบ ภาษีเงินได้ ภาษีเงินได้ หน้าที่เล็กๆ ที่ช่วยให้ประเทศเดินหน้า ภาษีเงินได้ เงินที่เราจ่ายคืนให้ประเทศของเรา ทุกคนรู้ไหมครับ ทุกครั้งที่เราทำงานและได้เงินเดือนมา เรากำลังมีส่วนช่วยให้ประเทศของเราดำเนินไปได้อย่างราบรื่นโดยไม่รู้ตัว เพราะเมื่อเรามีรายได้ เราก็ต้องจ่ายสิ่งหนึ่งให้กับรัฐบาล นั่นคือภาษีเงินได้ หรือในภาษาเกาหลีเรียกว่า โซดึกเซ ภาษีเงินได้คืออะไร พูดง่ายๆก็คือเงินที่เราจ่ายคืนให้ประเทศตามรายได้ของเรา ถ้าใครมีรายได้มาก ก็จ่ายภาษีมากหน่อย ส่วนคนที่มีรายได้น้อยก็จ่ายน้อย หรือบางคนอาจจะไม่ต้องจ่ายเลย แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะภาษีที่เราจ่ายไปนั้นไม่ได้หายไปไหนเลย รัฐบาลจะนำเงินนี้ไปใช้เพื่อพัฒนาประเทศ เช่น สร้างโรงเรียน พัฒนาระบบสาธารณสุข ซ่อมถนนและระบบขนส่ง จ้างตำรวจปกป้องความปลอดภัยของประชาชน พูดได้ว่าทุกบาทของภาษีเงินได้ คือพลังที่ช่วยให้ประเทศขับเคลื่อนต่อไปได้ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ สมมุติคุณได้เงินเดือน สอง ล้านวอน คุณอาจต้องจ่ายภาษีเงินได้ส่วนหนึ่งให้รัฐบาล บริษัทจะหักภาษีนี้ไปส่งให้สำนักงานสรรพากรโดยอัตโนมัติ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องลำบากไปจ่ายเอง ส่วนเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์ก็จะต้องไปยื่นภาษีเองทุกปี ซึ่งเรียกว่าการยื่นภาษีประจำปี เป็นเหมือนการรายงานว่าฉันมีรายได้เท่าไหร่ และพร้อมจะช่วยประเทศเท่าไหร่ บางคนอาจรู้สึกว่าภาษีคือภาระ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง มันคือหลักฐานของความรับผิดชอบในฐานะพลเมือง เพราะภาษีที่เราจ่ายในวันนี้ คือสิ่งที่ช่วยให้เด็กๆได้เรียนฟรี ผู้สูงอายุมีเงินช่วยเหลือ และทุกคนมีถนนดีๆให้ใช้ สรุปสั้นๆครับ เมื่อบุคคลมีรายได้ เช่น เงินเดือน เขาต้องจ่ายภาษีเงินได้ให้กับรัฐบาล เพื่อให้ประเทศสามารถดูแลประชาชน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกคนได้ดีขึ้น ประโยคฝากคิดไว้ครับ การจ่ายภาษีอาจดูเหมือนเสียเงิน แต่จริงๆ แล้วคือการลงทุนให้กับอนาคตของประเทศเราเอง สนใจสั่งซื้อทักแชทมาถามสอบถามได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำ ทักเพจติวข้อสอบขอสัญชาติเกาหลี หรือ เฟสบุ๊ก หมิวพรพรรณ